ONE Law Talk ยังคงนำ ตัว งานสัมมนามา สรุปและวิเคราะห์ให้ฟัง อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง M&A ในตอนที่ 3 จาก ทั้งหมด 11 ตอน ในตอนที่ 3 ใน 11 ตอนเนี่ย เราจะคุยกันเรื่องของ M&A การซื้อขายกิจการในรูปของที่เป็นการซื้อขายทรัพย์สิน ซื้อขายทรัพย์สินมีอะไรบ้าง แยกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่เป็น Tangible Asset ก็คือทรัพย์สินที่มีรูปร่างมีตัวตน เช่นซื้อที่ดิน อาคาร โรงงาน เครื่องจักร ยานพาหนะ หรือซื้ออะไรที่จับต้องได้ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะอยู่ในงบการเงินปรากฏอยู่ในงบดุลอยู่แล้ว กับอีกกรณีหนึ่งคือเป็นการซื้อขายทรัพย์สินที่ไม่มีรูปร่าง หรือไม่มีตัวตน ที่เรียกว่า intangible asset ก็ยกตัวอย่างเช่น อิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน ในปี 2557 ก็ได้มีการจ่ายเงินไป 250 กว่าล้านบาท เพื่อไปซื้อ ทรัพย์สินที่ไม่มีตัวตนก็คือเครื่องหมายการค้า ไบเล่ สูตรการผลิตไบเล่ สิทธิ์ในการจำหน่าย DistributionChannel 16 ประเทศรวมไทยจากไบเล่จากเจ้าของเดิมที่อเมริกา อันนี้เป็นการซื้อขายกิจการในรูปของ AssetDeal นะครับ หรือถ้าไปดูในงบการเงินของ BJC Berry Yuger ในตลาดหลักทรัพย์จะเห็นว่าในงบดุล มีการบันทึก ทรัพย์สินอยู่ 2 บรรทัดก็คือความสัมพันธ์ลูกค้า ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Customer Database อีกบรรทัดหนึ่งใช้คำว่าช่องทางการจัดจำหน่ายคือ DistributionChannel นั่นหมายความว่า BJC ได้ไปซื้อมา ได้บันทึกเป็นทรัพย์สิน และมีการบันทึกเป็นค่าสึกหรอหรือ amortization โอ้เป็นร้อยล้าน นั่นก็หมายความว่าการซื้อขายกิจการไม่ได้หมายความว่าจะต้องซื้อหุ้น หรือซื้อกิจการเท่านั้นซื้อทรัพย์สินบางส่วนก็ได้เพราะว่าไม่อยากได้ส่วนอื่นนะครับ ในอดีตก็มีการซื้อขายฐานข้อมูลลูกค้าบริษัท รับทำความสะอาด หรือก็มีการซื้อขายทรัพย์สินทางปัญญา เช่นในอดีตเนี่ย ซอสพริกศรีราชาพาณิชย์เจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ขาย ให้กับซอสภูเขาทองก็มีเครื่องหมายการค้ามีสูตรการผลิต อันนั้นเป็น 10-20 ปีแล้วนะครับ อันนี้คำถามคือแล้วมันมีการซื้อขายกิจการอะไรที่ ดูแล้ว ไม่รู้จะซื้อขายกิจการหรือเปล่า ผมยกตัวอย่างของ McDonald นะครับ McDonald เนี่ยข้อมูลที่ปรากฏ อยู่ในวิกิพีเดียนะครับ ก็เกิดขึ้นโดย 2 คนพี่น้องเรกับดิก McDonald ในปี 2491 ทำธุรกิจมา 7-8 ปี 2498 ก็ขายกับมิสเตอร์เรย์ครอกนะเรย์ครอกใครสนใจเรื่องนี้แนะนำให้ไปดูหนังใน YouTube ก็มีชั่วโมงกว่าๆใน Netflix ก็มีชั่วโมงกว่าๆชื่อว่า The Founder เป็นที่มาของ McDonald นะครับแล้วก็ ตัวธุรกิจเนี่ยก็เปลี่ยนมือ วิธีการซื้อขายกิจการเนี่ยน่าสนใจนะครับผม นำมาวิเคราะห์ในงานบรรยาย M&A ด้วยเพราะว่าเป็นการซื้อขายที่ ตอบไม่ได้ว่าซื้อหุ้นก็ไม่ใช่ ซื้อเครื่องหมายการค้าก็ไม่ใช่นะครับแต่เป็นการซื้อสิทธิ์ ในการห้ามใช้ชื่อ McDonald อีกต่อไปคือพูดง่ายๆ มิสเตอร์เรย์กับดิก McDonald สองคนพี่น้องเนี่ย รับเงินจากมิสเตอร์เรย์ครอก ไป 2.7 ล้านเหรียญสหรัฐเมื่อปี 2498 ร่วม 70 ปีมาแล้วนะครับ แล้วก็ พอเขารับเงินไปแล้วเช็คแบ่งเป็น2ใบนะใบละ 1.35 ล้านเหรียญสหรัฐ รับไปแล้วก็ห้ามใช้ชื่อ ว่าแฮมเบอร์เกอร์ McDonald แต่ว่าเปลี่ยนเป็น First Hamburger ทุกวันนี้เราไม่เห็น First Hamburger นะ ขณะที่ McDonald เนี่ยขยายไป 30,000 กว่า สาขาทั่วโลก อันนี้ก็เป็นวิธีการซื้อขายกิจการอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ลองมาดูตัวอย่างนะ ที่ปรากฏอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับใน ข่าวที่ผมเก็บมาจาก ข้อมูล ELCID นะครับ ELCID เนี่ย การเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ก็มีการเปิดเผยของ Nation Group ว่าเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2565 Nation ได้ เข้าไปซื้อ เครื่องหมายการค้าเราเรียกว่า ServiceMark นะเครื่องหมายบริการ Post Today แล้วก็ลิขสิทธิ์ในสื่อออนไลน์ภายใต้ ชื่อว่า Nuclear Online ซื้อจากใครซื้อจากบางกอกโพสต์นะครับซื้อจากบางกอกโพสต์ซึ่งก็มีการประกาศ ในตลาดหลักทรัพย์ก็มีการประเมินมูลค่าขึ้นมาก็ประมาณสัก59 ล้านบาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มรวม VAT ด้วยนะครับ ถามว่าทำไมโพสต์ต้องขายเพราะโพสต์อาจจะเปลี่ยนธุรกิจหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบว่า Post Today จะเปลี่ยนธุรกิจไหมจากสื่อ ไปทำเป็นอะไรนะครับหรือ Nation ทำไมจะซื้อเพราะว่าต้องการทำตัวเองเป็น brand cluster หรือไม่นะครับ ก็เป็นการซื้อขายกิจการในรูปของ AssetDeal ซื้อขายเฉพาะทรัพย์สินนะ ไม่ต้องการหุ้นไม่ต้องการแท่นพิมพ์ ไม่ต้องการสายส่งนะฮะก็ซื้อแค่ชื่อก็มีการซื้อขายมีมูลค่านะครับ ซื้อแบบนี้ต้อง มีการ ประเมินมูลค่านะประเมินมูลค่า นี้ประเมินมูลค่าใน M&A Valuation ประเมินยังไง อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ผมละก็เป็นหน้าที่ของ นักการเงินที่ปรึกษาการเงินนะครับแต่ว่าเวลาเราจะหา Enterprise Value ของบริษัทเป้าหมาย Target Group เนี่ย มันก็มีหลักเกณฑ์ที่ทั่วโลกเขาใช้นะครับก็คือ ใช้ Fair value จะหา fair value ได้ยังไง หา fair value ได้ไง fair value ก็จ้างที่ปรึกษามาประเมิน หรือไม่ก็ผู้บริหารประเมินตนเอง ซึ่งเราเชื่อป่ะเราก็ไม่เชื่อนะ ผู้บริหารกิจการประเมินตนเองว่า fair value ตัวเองเท่าไหร่นะครับ สิ่งนี้เขามักจะใช้สำหรับธุรกิจที่มีอนาคต มองอนาคตคือมอง future ก็ใช้ revenue approach revenue approach ก็คือ มองในเรื่องของรายได้ เมื่อมองรายได้ปั๊บแสดงว่าต้องให้ความสำคัญกับงบกำไรขาดทุน แล้วก็ดูเปรียบเทียบนะแล้วก็มองไปอนาคต อนาคตเท่าไหร่ 5 ปี 10 ปีก็คำนวณไป ว่า future value จะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็คิดย้อนกลับมา ภาษาการเงินที่เขานิยมใช้ก็เรียกว่า DCF Discount Cash Flow เพื่อหา cash present value ของเงินในปัจจุบันว่าจะจ่ายกันเท่าไหร่ จ่ายเท่านี้คาดหวังว่าอนาคตจะได้เท่านั้นประมาณนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือดูเรื่องอดีตดู cost approach cost approach ก็ดูว่าต้นทุนของกิจการนะสร้างเข้ามาต้นทุนของเครื่องหมายการค้า ต้นทุนของ สิ่งที่จะซื้อขายกันมีต้นทุนเท่าไหร่ ก็ดูในอดีต อันนี้ถ้าไปดูเรื่องหุ้นอาจจะไปมองเรื่องงบดุล มองเรื่อง net book value ของหุ้น แล้วก็ใส่ตัวคูณเข้าไป เพราะว่า net book value เนี่ย เวลาคำนวณงบดุลเนี่ยเอาสินทรัพย์ในงบดุลลบกับหนี้สิน ในงบดุลได้เป็นสินทรัพย์สุทธิก็คือ NAV net asset value เอาจำนวนหุ้นหารเข้าไปเป็น NPV ของหุ้น net book value แต่ว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่า asset ที่ มานำมาคำนวณเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนมูลค่าความจริง ไม่ได้ mark to market เมื่อไม่ได้ mark to market ก็ต้องประเมินขึ้นมาว่าที่ดินที่ บริษัทเป้าหมายเนี่ยเขาบันทึกเป็นต้นทุนไว้ในที่ดินในงบดุลเนี่ย20 ล้าน 20 ปีที่แล้ววันนี้อาจจะเป็น 500 ล้านก็ได้ อาจจะเป็นพันล้านก็ได้ ก็ต้องใส่ตัวคูณเข้าไปสมมติ NPV อยู่ x ก็คูณเข้าไป 20 เท่า x คูณ 20 ประมาณนี้นี่ cost approach นะครับ ก็ต่อรองกัน วิธีการถัดมาก็คือ market approach หาตัว benchmark ซึ่งก็ไม่ง่าย บางทีบริษัทเป้าหมาย target company อาจจะมี แบบเดียวในโลกนี้หา benchmark หา comparable ตัวเทียบไม่ได้นะครับ เพื่อค้นหาในภาษาบัญชีเรียกว่า fair value ในภาษาภาษีเรียกว่า market price นะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยทั้งสองกรณีเนี่ยก็คือพยายามค้นหา economic value มูลค่าในเชิงเศรษฐกิจ ของบริษัทเป้าหมายของทรัพย์สินที่จะซื้อขายนะฮะของหุ้นที่จะซื้อขายเพื่อหา enterprise value นะครับ ตัวที่ผมมองว่ายากที่สุดก็คือการประเมิน valuation เรื่องคนนะ startup ท่านจะไปลงทุนในยกตัวอย่างลงทุนใน Alibaba นั่นคือท่านลงทุนในแจ็คหมา ท่านลงทุนใน Facebook นั่นคือท่านลงทุนใน มาร์คซักเคอร์เบิร์ก เราจะประเมินคนยังไง หา valuation หามูลค่าของคนยังไง ก็ต้องดูว่า สิ่งที่คนทำมาในอดีตเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้าง บางทีล้มลุกคลุกคลานทำอะไรมาไม่ได้เท่าไหร่เลย แต่เอ๊ะเขามีอนาคตไหม ซึ่งอันนี้ยากนะตอบยากมากนะครับ แนะนำถ้าจะดู เรื่องนี้ให้ไปดูหนัง Startup ใน Netflix นะครับไม่แน่ใจว่ายัง on อยู่หรือเปล่า หรือว่าเอาออกไปแล้วนะครับ ก็ใน Netflix เนี่ยก็ไม่ใช่ตอนเดียวนะโอ้โหยาวมากเลยแล้วก็ดราม่าเยอะนะครับ ให้ดูตอนท้ายๆนะครับ ตอนที่ กองทุนจากอเมริกานะมาลงทุนใน บริษัทของพระเอกนางเอกเนี่ยด้วยมูลค่า 3,000 ล้านวอนเนี่ยนะ แล้วสุดท้ายก็ไล่นางเอกออกซึ่งเป็น CEO แล้วก็ ลากพระเอกกับเพื่อนอีก 2 คนที่เป็น developer เป็น software developer เนี่ยไปอยู่ที่อเมริกาถึง 3 ปี เขาลงทุน 3,000 ล้านวอนก็อาจจะ ไปให้พระเอกกับ developer ทีมเนี่ย สร้างมูลค่าเป็นกี่แสนล้านกี่ล้านล้านวอนก็ไม่รู้นะครับในอเมริกานะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ เป็นเรื่อง valuation นะครับ ผมมีบทความที่เขียนไว้ในเว็บไซต์ของ ตลาดหลักทรัพย์นะครับ ห้องเรียนผู้ประกอบการเนี่ยเป็นเว็บไซต์เขียนไว้ตั้งแต่ปี 2565 นะครับ ก็ในภาพเนี่ยท่านจะเห็นว่าเป็นภาพที่ผมถ่ายเองนะฮะ ก็เป็นภาพของร้านสะดวกซักนะฮะสะดวกซัก Wash and Dry นะครับ ก็ณปี 65 เนี่ยมีการเปิดเผยในตลาดหลักทรัพย์นะครับว่า OR ปตท OR เนี่ยได้ไปลงทุนใน Otteri Wash and Dry นะครับ โดยให้ PE เนี่ยประมาณสัก 60 เท่านะครับ 60 เท่าก็สูงกว่าค่าเฉลี่ย ของธุรกิจนี้ในวงการนะครับ ถามว่าแล้วเขาประเมินจากอะไร ผมก็เก็บข้อมูลมาจากงบสิ้นปี 64 ของบริษัทชื่อ Kenex นะฮะที่ทำ Kenex Corporation เนี่ยที่ทำธุรกิจ สะดวกซัก Wash and Dry Otteri นาคตรานาคญี่ปุ่นนะครับ ก็ในปี 64 เนี่ยตัว top line ยอดขายเนี่ย700 ล้าน นะครับ แล้วก็ตัวกำไรเนี่ย80 ล้าน สาขาวันนั้นยังมี 734 สาขานะฮะแล้วก็ลูกค้าก็ประมาณสัก100,000ฐานลูกค้าที่เป็นรายย่อยนะทั่วไทยนะครับ ซึ่งวันนี้คนละเรื่องเลย ตัวเลขเนี่ยปรับเปลี่ยนหมดแล้วนี่คือเราพูดกันในปี 2567 นะครับ ถ้าปี 66 เนี่ยก็จะโห top line ไปพันกว่าล้านกำไรก็ร้อยกว่าล้าน สาขาก็พันกว่าสาขา ฐานลูกค้าเนี่ยผมว่าไปแตะน่าจะสักรวมๆ200,000ละนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ OR เขาก็ ประกาศผ่านข่าว L10 นะ ผมก็เก็บข้อมูลมาให้ท่านดูว่า เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2565 นะครับ OR ก็ประกาศเข้าลงทุนใน Kenex Corporation นะครับ ก็ ด้วยมูลค่าที่ผมเก็บข้อมูลแต่ว่า OR เขาไม่ได้ลงด้วยตัวเองนะ เขามีบริษัทลูกที่เป็น Investment Holding Company ของเขาเนี่ยเอามาเป็นบริษัทที่ลงทุนใน Otteri ชื่อว่า Modulus Venture นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวปฏิบัติของ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่เวลาลงทุนใน บริษัทอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปตท ปูนซีเมนต์ไทยบางจากนะครับบ้านปูอะไรทั้งหลายเนี่ยล้วนใช้ holding ที่เป็น investment holding company นะครับ อันนี้ก็เป็นตอนที่ 3 จากทั้งหมด 11 ตอนนะครับ ก็โปรดติดตาม ONE Law Talk ในตอนที่เหลือนะครับ ก็ยังเป็น M&A อยู่นะครับ และต่อจากนั้นก็จะเป็นเรื่องอื่นๆโปรดติดตามครับ ขอบคุณครับ